กราบเรียนประธานวุฒิสภากระผมพลเอกไพโรจน์ พานิชสมัย ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรมและการตำรวจ ขอรายงานผลการพิจารณาศึกษารายงานของผู้สอบบัญชี และรายงานการเงินสำนักงานศาลยุติธรรมสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า มีเจ็ดข้อดังนี้ครับ หนึ่ง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบรายงานการเงินของสำนักงานศาลยุติธรรม ซึ่งประกอบด้วยงบแสดงฐานะการเงินณวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า งบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงิน และงบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนสำหรับปีสิ้นสุดเดียวกัน และหมายเหตุประกอบงบการเงิน รวมถึงสรุปนโยบายการบัญชีที่สำคัญแล้ว เห็นว่ารายงานการเงินดังกล่าวแสดงฐานะการเงินของสำนักงานศาลยุติธรรมณวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า และผลการดำเนินงานสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกันโดยถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐที่กระทรวงการคลังกำหนด ซึ่งหมายความว่าข้อมูลแสดงรายงานการเงินของสำนักงานศาลยุติธรรมถูกต้องตามสมควร สอง จากรายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินของสำนักงานศาลยุติธรรมสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า หน้า สี่ สำนักงานศาลยุติธรรมมีรายการทรัพย์สินทรัพย์หมุนเวียนเพิ่มขึ้นจากปี สองห้าหกสี่ รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้านบาท และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเพิ่มขึ้นจากปี สองห้าหกสี่ รวมแล้วประมาณ สามร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสำหรับสำนักงานศาลยุติธรรม แต่สำนักงานศาลยุติธรรมควรชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมต่อที่ประชุมวุฒิสภาเกี่ยวกับเงินจำนวนที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพและการบริหารจัดการสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นของสำนักงานสำนักงานด้วย สาม จากรายงานหน้า ห้า จะเห็นได้ว่ามีรายการหนี้สินหมุนเวียนเพิ่มขึ้นจากปี สองห้าหกสี่ รวมแล้วประมาณ สองร้อย กว่าล้าน สองร้อยสามสิบ กว่าล้านบาท และหนี้สินไม่หมุนเวียนเพิ่มขึ้นจากปี สองห้าสองหกสี่ รวมแล้วประมาณ ร้อย กว่าล้านบาท สำหรับสำนักงานศาลยุติธรรมควรชี้แจงเพิ่มเติมต่อที่ประชุมวุฒิสภาเกี่ยวกับจำนวนหนี้สินที่เพิ่มขึ้นว่ามีสาเหตุอย่างไร และมีการบริหารจัดการอย่างไร สี่ จากรายงานหน้าหก ยอดรวมรายได้ของสำนักงานศาลยุติธรรมเพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านบาท แต่ในส่วนยอดรวมค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาท ควรชี้แจงเพิ่มเติมต่อที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อให้ทราบถึงสาเหตุการบริหารจัดการและการดำเนินการที่เกี่ยวข้อง ถึงค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ห้า จากรายงานหน้า สิบเอ็ด ได้มีการแสดงถึงค่าเสื่อมราคาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในงบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงิน คำนวณโดยวิธีเส้นตรง ตามอายุการให้ประโยชน์โดยประมาณกล่าวคือ อาคารถาวร อายุการใช้งาน สี่สิบ ปี อาคารชั่วคราว โรงเรือน อายุการใช้งาน สิบห้า ปี สำนักงานศาลยุติธรรม ควรชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมต่อที่ประชุมวุฒิสภาด้วยว่า อาคารถาวรคืออาคารประเภทใด และอาคารชั่วคราว โรงเรือนคืออาคารประเภทใด ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับอาคารที่ทำการศาลหรือไม่ และจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการ อำนวยการความยุติธรรมอย่างไร หก จากรายงานหน้า สิบสาม ข้อ สี่จุดเก้า รายได้ค่าธรรมเนียมศาลเพื่อเสริมเงินงบประมาณ รายได้ค่าปรับผู้ประกันเพื่อเสริมเงินงบประมาณ และรายได้ดอกเบี้ยอันเกิดจากเงินกลางนั้น กระทรวงการคลังอนุญาตให้สำนักงานศาลยุติธรรม หักเงินค่าธรรมเนียมศาล ในอัตราร้อยละห้าสิบก่อนนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน และหักเงินค่าปรับผู้ประกันในคดีอาญาในอัตราร้อยละห้าสิบของเงินค่าปรับที่สามารถบังคับคดีได้ สำนักงานศาลยุติธรรมควรชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมต่อ ที่ประชุมวุฒิสภาเกี่ยวกับรายได้ดังกล่าว และการนำไปใช้เป็นรายจ่ายประเภทใดบ้าง มีนโยบายในการบริหารจัดการเงินดังกล่าวอย่างไร เพื่อประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับทราบ เจ็ด จากรายงานหน้า สิบแปด หมายเหตุ สิบเจ็ด หนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้น แม้สำนักงานศาลยุติธรรม จะประเมินโดยเห็นว่าหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสำนักงานศาลยุติธรรมถูกฟ้องคดีจำนวน ยี่สิบห้า คดี โดยคดีดังกล่าวยังไม่ถึงที่สิ้นสุด และเชื่อมั่นว่าเมื่อคดีถึงที่สุด จะไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นต่อฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของหน่วยงาน อย่างมีนัยสำคัญก็ตาม สำนักงานศาลยุติธรรมก็ควรชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติม ต่อที่ประชุมว่า คดีที่ฟ้องนั้นเป็นกรณีพิพาทใดบ้าง สาเหตุที่ถูกฟ้องและเพราะเหตุใดจึงเชื่อมั่นว่าเมื่อคดี ถึงที่สุดจะไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นต่อฐานะการเงินและผลการดำเนินงาน ของหน่วยงานอย่างมีสาระสำคัญ จากข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการที่ได้กราบเรียนต่อท่านประธาน เพื่อให้ ทางสำนักงานศาลยุติธรรมชี้แจงรายละเอียดรายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานของการเงินของ สำนักงานศาลยุติธรรมสำหรับปีสิ้นสุด สามสิบ กันยา สองห้า ทั้งเจ็ดประการ ครับขอบคุณครับ